สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 28 ธันวาคม ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนุ้ย Have a Nui's Day ค่ะ หวังว่าทุกคนสบายดีนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ คลิปนี้นุ้ยจะพาทุกคนไปเช็คสภาพอากาศของบ้านเรานะคะ ประจำวันที่ 28 ธันวาคม แต่ก่อนที่เราจะไปฟังรายละเอียดของข่าวนุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา และก็ขอกำลังใจค่ะจากทุกคน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้นุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ อีกไม่กี่วันก็จะสิ้นปีและก็จะปีใหม่แล้วนะคะ ใครมีแผนทำอะไรบ้างเขียนมาเล่าให้นุ้ยฟังด้วยนะคะ เช้านี้ใครได้รับลมหนาวกันบ้างแล้วคะ ลมหนาวชุดนี้ลงมากันยาวๆเลยค่ะ ถึงวันที่ 3 มกราคม และจะมีลมตะวันตกเข้ามาเสริมนะคะ ทำให้หนาวเย็นต่อเนื่องถึงวันที่ 6 มกราคมเลยค่ะ ตอนนี้เรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันที่ 28 ค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงระลอกใหม่จากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิจะลดลงนะคะ 2-4 องศาเซลเซียส กับมีลมแรงค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 13-18 องศาเซลเซียส ส่วนภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก มีอากาศเย็น อุณหภูมิจะลดลงนะคะ 1-3 องศาเซลเซียส ภาคเหนืออุณหภูมิต่ำสุด 16-19 องศาเซลเซียส ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อุณหภูมิต่ำสุด 19-22 องศาเซลเซียส และภาคตะวันออกค่ะ 20-22 องศาเซลเซียส สำหรับยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 5-12 องศาเซลเซียส และยอดภูก็มีอากาศหนาวค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 8-13 องศาเซลเซียส ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพก็เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วยค่ะ สำหรับภาคใต้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทย มีกำลังค่อนข้างแรงค่ะ ทำให้บริเวณอ่าวไทยมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ จบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย